ฮ้อนเกินเนาะ
ไปกัน
ฮ้อนจิ้วจิ้วอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ฮ้อนจิ้วจิ้ว
เอลเด็ดนี่เหมือนเปิดเนอะ
มันมีแต่ว่า
ก็ฮ้อนจิ้วจิ้วนะกะฮ้อนว่าใดอ่ะ
ฮ้อนลงรัง
ฮอนโยกโยกเนี่ย
ฮ้อน ฮ้อนอย่า
ฮอนใบฮอนบอดนี่เหรอ
ฮ้อนจิ้วจิ้วนี่มันได้กะ
เออ ไปมีเนี่ยฮ้อนโยกโยกฮ้อนลงรังฮ้อนอย่างเพื่อเอาใส่ไหนึ่งอย่าคือคนเท่าพระเจ้าว่าฮ้อนไง
ฮ้อนใบฮ้อนเหงา
เออ
ฮอนอย่าไปจีผีอ่ะคนเฮาจังหวะเหรอ
ฮ้อนใบฮ้อนบอด
เออฮ้อนอยู่พุทจีผีอ่ะ
ฮ้อนจิ้วจิ้วนี่มันได้
ฮ้อนอยู่พุทยวน โอ้
โอ้ปวดคันวะเนี่ย
อะไรอย่างดวงอาทิตย์กะเพราะว่าอย่าง
บัดใจฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนอย่างพุทยวนอย่างอ๋อใกล้ๆ
อยู่
กับวันนี้กับบันนี้ไง
ทะเลทรายอย่างเงี้ยเนาะ
เออเนี่ยมันฮ้อนเนี่ย
และฮ้อนจิ้วจิ้วนี่มันได้ครับพี่
มาได้
ไม่มี
จิ้วจิ้วนี่มันก็เย็น
เย็นกะ
เย็นโยงโยกกะเย็นก็ต้องเย็นโยงโยก
กะปี ไปมีเย็นโยกโยกบ้านไหน
ไม่ว่า
เย็นโยงโยกกี่ไปได้กะ
เย็นโยกโยก
เย็น ฮ้อนจิ้วจิ้วเย็นโยกโยกเย็นลองลวงอย่ามาได้อีก
มาได้
ไอ้มี เย็นก็มีเย็นจิตลิด
เย็นจี้เย็นจี้เย็นจิต
เย็นแซบ เย็นแซบอีได้
เย็นจี้เย็นจีบ
แล้วก็
เย็นจี้เย็นจิตที่ไปเจอนักร้องก่อน
เย็นจีบแต่ใจเย็นจี้เย็นจีบ
จิตอะ ท่าที่พี่ชอบอะท่าเต้นอะ
เย็น เย็นขนาดอย่า
เย็นจิ้วจิ้วอ่ะ
เมื่อ
เย็นเยือกดอกภาษากลางเนาะ
มันเย็นมันกัดมันเย็นอีได้กะ อ่า เย็นเนาะเย็นปัญหาเย็นแซบอ่ะ
เย็นเซฟ
เอา
เย็นลวงลวงนี่มาได้
ไม่มี
ไม่มี
เย็น เย็นโยกโยกก็มาได้เนาะ
เย็นยกยกกับหมี
แต่ฮ้อนนี่ฮ้อนนี่เป็นฮ้อนจิ้วๆเนาะ
เย็น ฮ้อนลวงลางฮ้อนยกโยก
อืม
เย็นนี่เย็นเย็นแซบ เย็นแซบอย่า อ่าถ้าอุ่นเราว่าเราอุ่นอย่างบ้าน
อุ่นก็
ที่บ้านตัวว่าอย่างเอาบุญอย่างอ่า
อุ่นอย่างอ่ะ
อุ่น
ไอเด่นบ้านมึงอุ่นอย่างอ่ะ
อุ่นจุยลุยปี
เอออุ่นอุ่น
จุนลุน
อ่ะ
ฮะ
อุ่นจุนลุน
อุ่น มันมีแบบนี้
อันนี้อุ่นจุยลุยอัน
จุนลุน
อันนี้อุ่นจุยลุยอันนี้อุ่นจุนลุน
อืม
อันนี้อุ่น อุ่นอย่างว่าทางบ้านพี่เขาเนี่ยอุ่นจุยลุยนะ
จุนลุน
อุ่นจุยลุยอืม
อืม
อุ่นจุนลุนอุ่นจุยลุยแล้วแต่เนาะ
เจ้า
ปีถ้ามันเป็นแข่งเหรอ
อืม แข็งแข็งเก๊กเด็กอย่า
แข่งกับดาบปะได้กะ
แข่งกักดักบ้านน้องอ่ะแข่งกักดัก
แข่งกับดาบ
แข็งเป๊กอย่า
ของบ้านน้องแข่งกักดัก
แข่งกับดาบได้เหรอ
ก็ได้นะแกแข็งเป๊กแข็ง
แข่งโป๊กนี่ภาษากลาง
แข็ง แข็งโป๊กในภาษากลาง บ้านเราก็แข็งเก๊กเด็กแข็งกิ๊กดิก
กิ๊กดิกแก๊กแดกได้เหรอ
ขาแข่งกักดักฮะ
แก๊กแดกได้เหรอ
แข่งกักเด็กได้กะ
แข็งยังเล็กยังไม้อย่า
มันต้องดูว่าอันนั้นมันคือเหมือนอย่างที่ว่ามันเอามาแข่งอะ
ก็แข็งแล้วก็เออ
แข่งยังไม้เนาะ
ส่วนใหญ่ก็แข่งเก๊กเด็กก็ยังเข้าอย่าเอาเข้าแข่งเก๊กเด็กบลำอย่ามันก็
เจ้า
เออแล้วก็
อืมแข็ง
อ่อนแล้วปีอ่อนนี่เหรอ
อ่อนกะ
อ่อนนี่มีอย่างเหรอ
อ่อนน้องเนะน้องเน่ง
ยวบหยาบ
อ่อนลอมแลม
ยวบหยาบได้เหรอ
อ่อนอ่อนน้องเนะน้องเน่ง
อ่อนยวบหยาบ
อ่อนยวบยวบเออได้อยู่
ได้กะได้กะ บ้านน้อง
อืม
อ่อน
นี่เหาะอ่าปะเหาะอ่อนเนาะ อ่อนยอบแยบอืม
อ่อน อ่อนยกแยบอ่อน อ่อนอย่างอ่อนน้องเนะน้องเน่งเนี่ยบ้านแม่
อ่อนนอบแนบปีก็มีนะ
อ่อนน้องเนะน้องเน่งอ่อน
นอบแนบ
อ่อนบลอบปอบแปบเออมีอยู่
ออนนอบแนบอืม
อ่อนบลอบปอบแปบ
ตอบแตบอ๋อมันกำเมืองอะเนาะบางทีมันก็โมโหไง
นะ แล้วงานเหรอ งานบลบเติบเตยอ่ะ
งานหรือเติบเตย
งาน งานเติ้งเกิงอีกบ้านน้องอ่ะจำได้กันเนอะ
งาน
งานเนี่ยนะ
งานเติงเกิงเอองานเติงเกิงอย่างเพลงซอนะเอาจนมันงานเติงเกิงเนี่ย
เจ้างานเติ้งเกิง
อ๋อ
งานเอองานงานบ
เจ้า
งาน
ลบเติบเตย ฮะกะอ่อนบลบตอบแตบเนาะ
เจ้า
อืม
เออแข่งกึกเด็ก
ถ้ามันสั้นเหรอพี่
สั้นกุดดุดบ้านเปียสั้นกุดดุดอย่า
สั้นเนี่ยนะ สั้นกุดดุดกิด
สั้นแกแดดบ้านน้องเขา
สั้นแกดเด็ด
ดิดได้เหรอ กิดดิด
สั้นกิดิดกะไทยสั้นนิ้วเดียวอย่า
ถ้ายาวเหรอ
ยาวกะ ยาวแตะยาวว่ายาวยาวเลื้อย
กะ
ยาวเฟื้อยยาวเลื้อยอย่า
เจ้า
ยาวอกโยก
เอาไปมี
หาไม่มียายาว
ผมมีกะ ยาวอกโยกไปก่อน
ยาว ยาวอกโยก
ยาว
กองกะกองอกโยก
กอกอกโยกยาวได้ไปได้กะยาวอกโยก
ยาว ยาวเลื้อยยาวเฟื้อย
เงาเฟื้อยมัน
ยาวแตะยาวว่ายาวศอกยาววายาวคืบพันเลิศอย่า
อ๋อ ยาวอกโยกมาได้เนาะ
ยาวคืบพันเลิศเคยได้ยินก่อน
อืม
เขาเขาว่า ยาวคืบมันได้อยู่มกคืบแล้วมันพันเลิศ
แล้วเนาะที่เปิ้นว่าองโยกนั่นเหรอที่เปิ้นว่าองโยก
กองกะกองอกโยกอย่ากะ
อ๋อ
กองหันอกโยก
ที่เปิ้นเอามาตีนั่นน่ะ
เออ
ที่เปิ้นเอามาตีมงมงมงน่ะกล่องนั่นน่ะ
โอ้ปัจจัยอีนี่ก็ว่า
อ่ามันมันคอน
กระดิ่งมันมีไป
ไป
เย็นแล้วกะ ฮ้อนตะเกียโอ้ฮ้อนแตะฮ้อนว่า
ตึงน้องตึงบอกหอนจิ้วจิ้วนี่
อืม พบว่าฮ้อนยกโยกฮ้อนลงวัง
อันนี้
ไป
เย็น เย็น
คาดเข็มขัด
เย็นหลงว่างอ่ะหอนจิ้วจิ้วอ่ะ
ไปไปโอเคดีละ
ข้าว